สวัสดีครับวันนี้กับผมดีกาย ฮัท เอ็ก นะครับกับ กับใครวะ
สวัสดีครับผม ผมน๊อต โฟทู Rahtding1 ครับผมนะ
เย้วันนี้เราทำรายการนะครับ Hardcore Mode ใช่ไหม
ถูกต้องวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Hardcore ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เออ เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ Minecraft ปล่อยออกมาแล้วเราก็จะตัดไม้เลยตอนนี้
เย้ เพราะตอนนี้ก็เราก็รันมานานแล้วเนาะแล้วก็ <laughs> เสียเวลาเปิดคลิปอยู่
ใช่ กลางคืน
นะครับท่านผู้ชม
กลางคืนแล้วเราจะแย่เกินไป ซึ่ง อ่า มันเขาเรียกว่า ตัวเวอร์ชั่นใหม่ ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่ง
ก็มาดูกันพร้อมๆกันเลย
รู้อย่างเดียวคือ รู้อย่างเดียวคือมีคนโง่สองคนที่ไม่รู้เหี้ยอะไรมาเล่นเกมนะฮะ
อ้าว
แล้วก็มีคนโง่ๆอีกหนึ่งคนมานั่งดู
เอาเฮ้ย
เรารู้แค่นั้น อย่างแรกต้อง ขุดดิน ขุดหิน แล้วก็นอนใต้ เอ่อ ใต้พิภพ
วิกายพูดหน่อยครับ
ฮะก็ก็ยึดให้มึงมึงภาคเลยคลิปนี้ให้มึงได้เกิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยขอร้องเถอะมันก็อยู่เราก็อยู่กันด้วยกันมันเขาเหงาไง
ใช่ มันจะเหงาเหงานิดหน่อย
<laughs> เพราะว่ามันอยู่กันแค่ไม่กี่คน
อยู่กับคนเหงาเหงาอยู่กับคนเดียวดายอ่ะ
ใช่
เออ
เออ เล่น Minecraft ไป
ขอร้องเลย
Minecraft เล่นไง?
<laughs> Minecraft เล่นยังไง
เล่น Minecraft ไม่เป็นอะ Minecraft เล่นไงวะ?
เดี๋ยวมีคนถามว่าเมื่อไหร่คุณพายจะเล่นจะเล่นนะฮะคุณพายจะได้เล่นกันจริงๆจัง
ก็ ก็เดี๋ยวรอรอซื้อรอซื้อพวกอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับเดี๋ยวจะตามมาอย่างแน่นอน
อุปกรณ์
อืม
นะครับ
ที่มีชื่อว่าทอย
ถ้ารอดูกันนะนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ?
ไม่ใช่ดิ
อ๋อ โทษที
มันอินไปหน่อยใช่ไหม
Why?
ใช่ มันอินดี้ไปหน่อย
อืมเอาเฮียกูครับขวานผิด
อืม
ตัดต้นไม้ก่อน ต้นไม้นี่สำคัญมากในโหมด hardcore
ครับ
แล้วก็อาหารด้วย ซึ่งตอนนี้ไม่เจอหมูหมากาไก่สักตัวเลย
อาหารเนี่ย
ได้ไหมครับ
ไหนกูเลาะ
เฮ้ยเจอผึ้งด้วย
เจอผึ้งเหรอเฮ้ยรังผึ้งน่าจะเอาน้ำผึ้งได้นะคิดว่า
อ่า
อ่
เราเป็นหมี
มัน
า
ภู
ยังมีมีอุปกรณ์แล้วเหรอ
เออมีอุปกรณ์แล้วก็เอาน้ำผึ้งเลยแล้วกันว้าย
ตายครับตายตายลงน้ำตายลงน้ำ
เฮ้ย
ตายลงไปน้ำเวลาเพื่อนกู
ครับโหมดพักอุ้ยอุ้ย
อุ้ยติดพิษ
โอ้โหโอ้โหนะครับเจ็บ
ติดพิษ
มาดิ
หนักโอ้โห
มึงไม่ตายมึงไม่มึงไม่ตายเฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าลงน้ำอย่างนั้นดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวหลอดอะไอ้หลอดหายใจหมด
เฮ้ยกูไม่ตายแน่นะ
ไม่ตายมันมันจะเหลือครึ่งดวง
ตาย โอ้โหครึ่งดวงระหว่างนี้ครับคุณพายก็จะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังด้วยนะฮะระหว่างผมเล่น Minecraft ไปครับคุณพายมีเรื่องอะไรเล่าให้ท่านผู้ชมฟังบ้างครับ
ก็ ผมกับพี่จะกล่าวก่อนว่าผมกับพี่หลับเนี่ย เป็นเพื่อนกันมาแบบนานแล้วเนาะก็สองสามสองปีละ
เป็นคู่เกย์กันด้วย
สอง
ก็สองปีเต็มสองปีเต็มละอืม
เออ
ก็ เราก็เอาจริงๆก็ผ่านเรื่องราวมากมายนะครับก็แต่ว่ามันก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พวกเราแบบ ชอบกันเป็นพิเศษนะครับก็
เอานี่ไม่กินเหรอได้ไกลเติม
โอเคครับ อ่าคืออะไรครับ
ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับก็จะเรียกว่าเด็กพิเศษก็ไม่ใช่นะครับก็จะเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอต้องกล่าวว่าเป็นมหาเทพดีกว่า
มหาเทพอ่ามหาเทพอะไรครับ
อืม
เวลบี
ซึ่ง คนที่เราให้ชื่อว่าเป็นมหาเทพนี่ก็จะอืมก็จะหนักหน่อยนะครับแต่ว่า
เรายังไม่เอ่ยชื่อเราจะเรียกเขาว่า
อืม
เราจะหา codename ให้เขาคือ
มหาเทพ เออมหาเทพอะมหาเทพสักอย่างนะครับเพราะว่ามันมีหลายคนนะครับบุคคลประเภทเนี้ย มีหลายคน
เราจะ โค้ดให้เขาว่าเป็น Zero One แล้วกัน
Zero One
อืม Zero One มาเป็นมาสค์ไรเดอร์เลย แต่ก็แต่ก็เออก็ตรงคอนเซปต์เขานะครับ
ใช่
ครับ
ก็ชายคนนี้ก็ ตอนที่พวกเราอยู่ตอนม .สี่ เนาะหลับก็ก็ยังดีๆอยู่
อืม
อยากได้วัวเอ้ยแกะ
แต่ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับวีรกรรมของเขามากก็ต้องเลือกเอาสักวีรกรรมหนึ่งนะครับ
เท่าที่ผมฟังคุณเล่า
เพื่อมาเล่ามาเล่าสู่กันฟัง
ผมคุ้นๆเนาะเหมือนที่คุณเล่าเนี่ยมันคุ้นกับผมมากเลยเนาะ
อืม ก็เราก็ต่างพบเจอมาด้วยกันนะครับแต่ว่า ก็ เราก็อยากจะลืมมันไปแต่ก็ยังติดอยู่ในหัวใจ
ก็ อ่ะคุณพายครับเล่าต่อเลยครับระหว่างนี้ผมก็จะทำการขุดเหมืองลงไปข้างล่างแล้วเพื่อจะอยู่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ซ่อนพบภัย
อยู่ในอยู่ในถ้ำ
เอ้ยไม่ใช่ในถ้ำดิเขาเรียกว่าหลุมหลุมหลุม
อ่าหลุมหลบภัย
ทำท็อตหน่อยก็ได้ครับ
เออหลุมหลุมหลบภัย
หรือเอาง่ายๆเอาลงมาลงมาลงมา
มีมีท็อตไหมหนุ่ม
อ่ะลงมาแล้วครับ
เดินเดินเข้ามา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 
ปิด เปิดได้ครับเปิดไฟได้ไหมเผาไฟเปิดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเผาเดี๋ยวเผา
อ่ะครับพี่น้องครับก็เท่าที่คุณพายเล่ามาเมื่อกี้ครับเรื่องมันเกี่ยวกับเอ่อคนคนหนึ่งที่ผมกับคุณพายประสบพบเจอมาครับรวมถึงคุณบิ๊กเอ็กทีเอชด้วยครับที่เคยออกจากเคยออกคลิปไปแล้วนะฮะ แต่คุณบิ๊กไม่ได้มาด้วยนะฮะ
เอาเนี่ย นี่คุณบิ๊กเขาสมญานามเขาชื่อ
บิ๊ก
ชื่ออะไรนะครับ
เอ็กทีเอชนะฮะ หรือว่ามิสเตอร์บิ๊กแมนนั่นเอง
อืม อืม ก็เราก็ประสบเจอกันนะครับทั้งทั้งแก๊งที่อยู่ในโรงเรียนเนาะก็ เรื่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์นะครับเดี๋ยว เราเรื่องนี้เสร็จก็จะมันจะมีอีกเยอะครับเพราะว่าเรื่องเรื่องของท่านมหาเทพผู้นี้มันช่างยิ่งใหญ่ เป็นตำนานเล่าเราสืบกันไปมันเหมือนตำนานเลยครับท่านผู้ชม
อ่า
เขาอาจจะปล่อยลูกของเขาไว้
ให้ลืมตาดูโลก
อ่า
<laughs>
ว่าแต่ว่าแต่คุณน๊อตไปไหนแล้ว
อ้าว เดี๋ยวนะ อยู่บนเขาอะ
อ่าผมกำลังขึ้นไป
เฮ้ยแก่แก่ข้ามมัน
เอาฆ่าก็ฆ่าวะ
ได้แกะมาแล้ว ได้แกะครบแล้วอะ ได้เตียงแล้ว เนี่ยกูเจอมึงแล้ว
โอเคเก็บเนื้อด้วยจะได้มีกับข้าวอ่าแล้วไงต่อครับ เออจะว่าไปแล้วผมก็อยากให้คุณนำเสนอเรื่องที่คุณแบบว่าไปลองกินสุราแล้วทำให้คุณแบบว่าปลดปล่อยทุกข์ออกมาอย่างเมามัน
เฮ้ย
<laughs> ปลดปล่อยทุกข์
เฮ้ยกายกูเจอนี่
อ๋อก็มีวันหนึ่งนะครับมีวันหนึ่งเนี่ย
แป๊บนึงนะคุณน๊อต
ผมเอง PINNEE ก็
คุณน๊อตเจออะไรครับ
เจอถ้ำ
เจอถ้ำใช่ไหมฮะ
เฮ้ยทำทำทำเว้ย
ไม่มีท็อตด้วยใครมีท็อต
มีมีนี่ไง
เปิด
มี มีถ่าน มีถ่าน
โอเคมีฐานนี่ครับ นะใครฐานครับกดกดกด C คือซูมป่ะวะกด Z หรืออะไร C ซูมป่ะวะ
เออ เราไม่ได้เล่น OptiFine เราจะซูมไม่ได้นะ
อ๋อครับ เราไม่
อืม
โอเคครับคุณพายแล้วเป็นไงต่อครับ
บรรยากาศ
ก็ เรื่องนี้นะ
ครับ
กูพูดอย่างนี้เลยไอ้สัตว์กูพูดอย่างนี้แหละ
อ่า คุณพายคุณพายไม่สุภาพแล้ว
ก็ ไอ้เรื่องเนี้ย
<laughs> คุณพายไม่สุภาพแล้ว
กูว่าสุภาพเลยครับก็เด็กๆใช้วิจารณญาณวิจารณญาณนะ
มองสุภาพอะไร
<laughs> พยานนั่นคืออะไรวะ
เด็กๆใช้จักรยานในการรับชมแล้วกัน
<laughs> ระยานละ ใช้ละใช้ระยงระยางในการรับชมนะเออ
ใช่
ก็กูอะ
อ่า
กูแบบตอนนั้นอะเพิ่งแดกบุฟเฟ่มาอิ่มๆเลยแล้วแม่งแบบ
อ่า
เฮ้ย อะไรมันอยู่ในตู้เย็นวะ
อ่า
เฮ้ย
เปิดมาเอ้า สุราขาว
อ่า
ตาย
สุราขาว
สุราขาว
โอ้โห ใช้ชื่อนี้ มึงบอกชื่อไปเลยว่าคืออะไร จริง ถ้ามึงจะพูดคำนี้ออกมา
สุราข้าวหอม สุราขาว
เอ๊ะ เราจะไม่พูด เราจะไม่พูดว่าเป็นอย่างนั้น เราจะพูดว่า สี่สิบ ดีกรี
สี่สิบเออ
เราจะพูดว่า
อ่า
เออ สี่สิบดีกรีเนาะ
อ่า
ใช่
ก็ไปเจอเอ้ย พ่อก็บอกระวังนะน้ำมันเครื่องเปล่าไม่รู้เอาจริงๆไม่อยากให้ผมดื่มหรอก
ครับผมแดกน้ำมันเครื่องนี่อร่อยเลย โรงพยาบาล
อร่อยเลยคงไม่อยู่มาถึงพวกมึงมาคุยกับพวกมึงทุกวันนี้
โรงพยาบาลนพรัตน์กูบอกเลยครับ
กูว่าเอ้ย ไอ้เหี้ยมีของดีติดบ้านอย่างนี้ต้องลองสักหน่อย
อ่า
ก็ไปเอาเป๊กมา
อ่า
หยิบเป๊กมาเนี่ยแล้วก็เทสุราขาวไป
อ่า
เต็ม ทีเนี้ย โอ้ยสีแม่งโคตรเหี้ยเลย
แล้วกลายเป็น
อ่า
สีแม่งอย่างกับน้ำมันเครื่องอ่ะ
แมน
อ่า
เฮ้ย กายเราไปนู่นกันดีกว่า
ผมก็ใจไม่กล้าละไอ้เหี้ยน้ำมันเครื่องวะ
อ่าลุยเลย อ่า
แต่อยากกินเกินแต่แบบเอ้ย ของดีก็ต้องจัดดิวะอยู่ในตู้เย็นอ่ะมันใช่เปล่ามาเก็บไว้ไม่แบ่งคนอื่นอ่ะมันไม่ใช่เรื่อง
อ่า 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 อ่า
ผมก็เลยจัดเลยกินบุฟเฟ่ต์อิ่มมา
ปึ๊บทำไมขมขม
ก็ได้ดื่มด่ำสุราขาวไป
ทีนี้เราบอกทำไมมันขมขม
พักหนึ่ง
ครับ
อ่าสักพัก
อื้อหือมันบาดมันบาดใจมันบาดคอ
สรุปไม่ใช่ สี่สิบ ดีกรี สรุปจาระบี
อุ้ยดงแกะนี่ว่ะ
<laughs>
สรุปคือแดกจาระบีเข้าไป
ตายทุกวันเนี้ย
ตายดิเฮียมึงมึงได้เป็นจักรยานอ่ะ
วิญญาณมาคุยกับข้อมูล
มึงเป็นจักรยานเลยแบบโอ้โห
<laughs>
วิจักรยานขี่ไปโซ่หลุด
โซ่หลุด
ขี่ไปล้อหลุด
สักจักรยาน
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
เฮ้ยทำวะ
ผมดื่มด่ำไปเสร็จไอ้เฮ้ย
อ่า
ตอนแรกก็อื้อหือบาดคอบาดใจ มันไม่ไหวมันรุนแรง
บักสีบักเหลิงเลย แม่งทำนะ
มันรุนแรงมันสว่างมันอ้อเย่มันโอ้
มันจะจ้าเหลือเกิน
มันช่างจ้าซะเหลือเกินมันไม่ไหวครับ
มันไม่ไหวแล้วเป็นไงครับ
พักหนึ่งเฮ้ย อะไรวะ
อ่า
ทำไมรูตูดกูมัน มันเริ่มจะ ขมิบ
เอ้ย รูทวารหนัก
เฮ้ย
มันไม่ใช่แล้ว ผมไม่ไหวแล้วครับอยู่ปวดท้องโอ้โห ท้องไส้มันปั่นป่วน
ตาย
อ่า
ลำไส้มันพันกัน
อ่าคุณพาแล้วไงต่อครับพอมันออกมาแล้ว
อืมมันอยู่ตรง
พอมันจะออกมาแล้ว
มัน รูตูดขมิบเป็นจังหวะสามช่า มันไม่ไหว มันใช่เลย
โดนใจฉันเลยเนาะ
ขี้
โดนใจ
มันไม่ได้มาในรูปแบบที่เป็นก้อนด้วยนะครับ
ฉัน
อ่า
ท่านผู้ชม
มันเป็นยังไง
มันออกมาเป็นจาระบี
ก็ อยู่ผมอะตอนนั้นเดี๋ยวผมจะแบบ flashback ให้เลยแบบเฮ้ย ไอ้เหี้ยเราขาวแดกเข้าไปกึ๊บโอ้โหบาดคอบาดใจไอ้เหี้ยทีนี้ปวดท้องเฮ้ย
อ่า
สัตว์อยู่ปวดท้องแม่งไม่ไหวห้องน้ำอยู่ข้างหลังพอดี
อ่า อ่า
ไอ้สัตว์เอ้ยอยู่ปวดท้องไม่ไหวแล้วมันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว
ปั๊บตัดสินใจไม่เข้าห้องน้ำแล้วขุดหลุมแทน
เออยังไงต่อ
โอ้โหผมก็เข้าไม่ไหวแล้วเข้าห้องน้ำ
อ่า
อึ๊บเอาทีนั้นมันจะออกมันจะออกเอาเข็มขัดใส่เข็มขัดอีกโอ้โหจะถอดถอดเข็มขัดออกโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วมุดปูด ปูดปูดรูดซิปลงมาปุ๊บนั่งขี้สเปซ
X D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 .
นะครับ คือใครที่กำลังกินข้าวอยู่ก็ขออภัย
เออขออภัยอย่างยิ่งฮะใครที่ทานข้าวทานอาหารอยู่ครับขออภัยอย่างยิ่งเรื่องนี้มันเหี้ยจริงนะครับ
ด้วย